มานี่ได้แหมเมนูหนึ่งจีนนึ่งดูครับ โอ้โหจีนอย่างงามเลยครับนี่นึ่งนี่ ตำเครื่องนะครับ พริกนะหอมขาวหอมแดง จะไข่ขมิ้น ข่า ใบมะกรูดอันนี้ก็หากผักชีเนาะบะหมี่เม็ดกับใส่แกนมันไอใส่ห่างมันเนาะ ไป ลงมือเลยครับเต็ดตำเครื่องมันนะครับไป ปัดท่ามาตำ ชูรสเกี๊ยวปนใส่ไป สิ่งทุกอย่างใส่รวมกันนี่ครับ ตำน้ำพริกก่อนเด้อ มาตำน้ำพริกได้ตีท่านผู้ชมครับรสดีใส่ไปละ โอ้น้ำพริกใส่ครับ คุกคุกมักมักกันนี่ครับ ไปกลนก่อนเด้อใช้เวลากลนก่อนมือข้างเดียว เอา โอ้โหดูครับ หนึ่ง สุดยอด หอมโซ อ่ะปิดฝาไปก่อนครับตอนเอาใส่ลืมไปนะครับ <laughs> ลืมถ่ายโอ้นี่ครับเรียบร้อยครับจิ้นหนึ่งหนึ่งจิ้นนะครับโอ้จากแดนไก่ลองเอาไปเนี่ยไปทำกันพอเด้อครับต้อหอมโซครับเมนูนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ